รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปดูกิจกรรมดีๆในวงการศึกษาของจังหวัดสิงห์บุรี สพม.สิงห์บุรีอ่างทองจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง Soft Power นางสาวรัชดาทองสุขผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองเปิดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมหอมหวนพรทวีทัศน์โรงเรียนสิงห์บุรีโดยมีนายปาริศนามคุณรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองคณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมพิธีเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนสิงห์บุรีโดยมีกิจกรรมการแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบ รายการ มีนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษและนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันจากสถานศึกษา สถานศึกษาในสังกัดจำนวน ยี่สิบหก โรงเรียนและโรงเรียนที่เปิดชั้นสูงสุดถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก สังกัด อื่นๆของจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดอ่างทองอีกจำนวน ห้า โรงเรียนรวมทั้งสิ้นมีสถานศึกษาที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวนกว่า สามสิบเอ็ด โรงเรียน ทั้งนี้การจัดงานเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงถึงความสามารถในทางวิชาการ ศิลปะและการแสดงทักษะวิชาชีพเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในด้านศิลปะหัตถกรรมและเทคโนโลยี รวมถึงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทย อีกทั้งกระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็นและเร่งดำเนินการขับเคลื่อนในการทุกมิติให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติของรัฐบาลโดยเน้นในเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องด้านการศึกษาโดยตรง ห้า สาขาคือ สาขานวัตกรรมการจัดการ สาขาศิลปวัฒนธรรม สาขาแฟชั่น สาขาอาหารและสาขาดิจิทัล และสื่อสร้างสรรค์ที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรม เพื่อนำองค์กรความรู้และองค์ความรู้ต่างๆขยายผลสู่ชุมชน ให้มีรายได้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ยั่งยืน จนนำไปสู่การยกระดับให้มีประเทศหรือนานาชาติอื่นๆต่อไป